สวัสดีครับรายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนกับผม Wichit Dittaprasop ครับ วันนี้ผมอยู่กับท่านดร.บุญยงจันแสงหัวหน้าพรรคประชาไทยวันนี้เราเดินทางไปที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายน 2567 จะมีการประชุมจัดตั้งสาขาที่จังหวัดบุรีรัมย์
ในวันที่ 10 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้เห็นว่าจะมีจัดประชุมจัดตั้งสาขาที่จังหวัดบุรีรัมย์
แล้วพรรคประชาไทยจะส่งสสเขตที่จังหวัดบุรีรัมย์ด้วยอย่างนั้นใช่ไหมครับ
คือตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญพรรคการเมือง 2560 เนี่ยทุกพรรคการเมืองต้องมีสาขาพรรคนะครับแต่ทีนี้พรรคประชาไทยแล้วก็ ต้องการสร้าง ขยาย กระจายอำนาจไปกับสาขาพรรคการเมืองต่างๆให้กับพรรคการเมืองสาขาพรรคการเมืองได้มีบทบาท ทางการเมืองมีส่วนร่วมกับพี่น้องประชาชนแล้วก็ส่วนร่วมกับพรรคมากขึ้นโดยเอาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในตามสาขาต่างๆเนี่ย มาปรับปรุงเป็นนโยบายของพรรคนะครับก็คิดว่าที่บุรีรัมย์เราจะจัดตั้งสาขาเป็นลำดับ ที่ 7นะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็คิดว่าจะส่งสสลงที่จังหวัดบุรีรัมย์ทั้ง10เขตเลือกตั้งครับ
ครับ
ประชาไทยเพื่อคนไทยเข้าใจประชาชน ปณิธานต้องดังเป็นสักขี